เบิ่ง อยากกลับแล้วครับเพิ่นอยากกลับคอกแล้ว เบิ่ง กินอิ่มแล้วก็ เล่นที่ละบาทนี่ อยากกลับคอกแล้วนำแล้วเอิ้นแล้วเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 หัวสักโอ้ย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  <laughs> ดื้อหาย <laughs> กินหมดสุอย่างสุแนวครับ กินอิ่มแล้วก็เล่นบาดนี้ แล่นไปฮอดคอกแล้วได้วงหนึ่งนี่ หาคนบ่พ้อแล่นหลบมาเอิ้น ถ้ายกเสาอีกต้นหนึ่งก่อนครับ เสาเรือต้นหนึ่ง ตั้งเสาอีกต้นหนึ่งก็ครบ พร้อมหลังมุงหลังคามื้ออื่น ค่ำแล้วครับพี่น้องแดดค่อยแล้ว อีตะเวนค่อยต่ำแล้วครับ เดี๋ยวยกเสาแล้วก็สิพาเพิ่นเข้าคอกแล้วครับ เอาอาหารให้ก็ปิดคอกแล้ว ยกขึ้นรถสุก ลากไป
ยังบ่สิเดียวเนาะ
อืม
เอาก็สุกลากไปทีละ
ลากไปก็อวยหัวใส่เลยบัดนี้
ใกล้เติบ
เรียบร้อยครับ ยกเสาหกต้น เดี๋ยว ที่เหลือกับปู่เพิ่นสิจัดการเองครับ มื้ออื่นค่อยมุงหลังคาจั่งค่อยมาซอยเพิ่นอีก มื้อนี้มันค่ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเอา แพะเข้าคอกก่อน งัวก็ฮ้องอยากเข้าคอกแล้ว พู้นโดแล่นนำไผละโด วาสนา งัวนี่เก่งขนาดพี่น้องเอ้ยยืนหมดมื้อ มี ฮ่มหน่อยๆเดี๋ยวก็ฮ่มเดี๋ยวก็แดดนะครับ แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยืนตากแดด <laughs> ไม้สั่นว่าแต่เพิ่นฮ้องหยัง ไม้มันสั่นไม้มันบ่ฮอด หอบเฟืองไปให้แพะก่อน มาแล้วพุ่น เพิ่นแนมเห็นมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไป บ่ต้องแล่นมาหลบไป มามา กลับกลับกลับ กลับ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  กลับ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  กลับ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 เร็ว แล่นอ้อมข้างอ้อมเอว ไป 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 น้ำน้ำกินก็หมดตัวนี้ เสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ครับ อ่ะสองท้องเข้าคอกแล้ว ฮ้อน ฮ้อนอยู่เด้ออย่าว่าบ่ฮ้อน ตุลูไปไหนวะ ตุลูขึ้นไปอยู่ทางบ้านบ่ พอลกเฟืองหมองหันลือออกแล้วครับ ถ้าเพิ่นบ่อยู่ใต้ห่มม่วงก็คือ อยู่เทิงลกเฟืองพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงเฮือนพุ่นล่ะ หาหม่องเย็นๆนอนนะ เสียงนกอีหยังล่ะมาฮ้อง นกกระจาบน้อย ศพแหลมๆดำๆนะพี่น้อง เรียบร้อย เอ้าพี่โด พี่โดเฮ็ดหยัง หึ พี่โดทำอะไรท่านอนนั่นนะ ไอ้เต้า ไอ้เต้าใส่เสื้อแดง ไอ้เต้าใส่เสื้อแดง โอ้ย สีเสือไหม หืม สีเสือไหม อืม กินเข้าไป กินเข้าไปหลายๆ สิได้ขี้แตก
สามสิบคนเด้อ
นี่หยัง ตริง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 
บอกเอฟซี
ตริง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  ตริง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  เกาข้างเกาข้าง <laughs> อ่ะ ฮ้อนครับฮ้อน แค่นี้แต่ดุกดิกแล้วมีลมเย็น นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำครับ ใต้แพนะมีกบอยู่ประมาณสองสามโตนี่แหละพี่น้องอยู่หั่นนะ ลีอยู่หม่องลีอยู่ใต้แพขะแยงนะ สีเชิงจำศีลกับบ่จำศีลเขาง่ายกับบ่เขาง่ายนะ ลีลบอยู่หันซื่อๆนะครับ เอ้าหมอนี่ เบิ่งนี่ ไปหม่องใดก็นำไป เออ พี่โด บ่ต้องมาแนมอยากออกกล้องก็บอกยิ้ม ยิ้มหวานๆเร็ว โตะ ยิ้มหวานๆเร็ว <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ